สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เป็ดดูมวยปล้ำนะครับ คลิปนี้นะครับก็น่าจะเป็นคลิปที่ สอง แล้วนะ หลังจากที่คลิปแรกเนี่ยผมก็ปล่อยไปนานมากเลยตั้งแต่เริ่มสร้าง YouTube ขึ้นมานะครับ ก็คือเป็นการลองระบบอะไรต่างๆ ก็วันนี้กลับมาอีกครั้งนะครับ ซึ่งเป้าหมายของผมเนี่ยครับก็คือผมเนี่ยอยากทำให้คนไทยหลายๆคนเนี่ยครับได้หันมาสนใจมวยปล้ำญี่ปุ่นค่ายอื่นบ้างนอกจาก New Japan เนาะเอออย่างที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วเนาะ New Japan โดยที่นะครับวันนี้เราก็จะมารายงานผล All Japan Pro Wrestling นะครับ Champion Carnival ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ วันแรกวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ครับผม ซึ่ง Champion Carnival เนี่ยครับมันก็คือ จี วัน Climax ของ New Japan Pro Wrestling เนาะเออมันก็จะเป็นการแบ่งกันเป็นบล็อกเก็บคะแนนกันไปเรื่อยๆนะครับ เรียกว่า round robin นั่นเอง ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำผู้เข้าแข่งขันทั้ง สิบแปด คนกันหน่อยนะครับ ว่ามีใครบ้างเนาะ มาเริ่มกันที่ A Block กันนะครับ เคนโตะ มิยาฮาระ จุนไซโตะแชมป์ Triple Crown คนปัจจุบัน โชทาโร่ อาชิโนะ คุมะ อาราชิ เคนโกะ มาชิโมะ ไซออน ทาคาชิ โยชิดะ คนนี้นะครับมาแทนไซรัสนะครับที่มีปัญหาด้านสุขภาพนะครับผม เดวี่บอย สมิธ จูเนียร์ ต่อไปเป็น B Block นะครับ ยูมะ อาโอยากิ เลไซโต โฮคุโตะ โอโมริ ยูมะ อันไซ ริวกิ ฮอนดะ เลน อายาเบะ เอเกิล บลังค์ ไมดี แวคคิโอ มาโดกะ คิคุตะ ซึ่งมาโดกะเนี่ยครับก็มาจาก ดราก้อนเกตนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูผู้ชนะนะครับจากปีที่ผ่านๆมาเนาะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผู้ชนะเป็นเจคลีนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเป็นยูมะ อาโอยากิครับผม ปี สองพันยี่สิบสาม ครับเป็นโชทาโร่ อาชิโนะครับ แล้วก็ปีล่าสุดก็คือปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับเป็นเคนโตะ มิยาฮาระนะครับ โอเคครับ เราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนาะใน All Japan Champion Carnival ในวันแรกนะครับผม โดยในตอนเริ่มอีเวนต์มานะครับ ก็จะให้ผู้เข้าแข่งขันหรือว่านักมวยปล้ำแต่ละคนนะครับ ออกมายืนเข้าแถวพร้อมกับประกาศชื่อนะครับ ซึ่งมันก็จะให้ feel ในแบบที่เป็น feel กีฬาการแข่งขันกันเลยนะครับ มาเริ่มกันที่คู่เปิดรายการนะครับบล็อก B นะครับริวกิฮอนดะปะทะเรไซโต้นะครับ คู่นี้ก็มาอยู่คู่เปิดรายการก็แปลว่ามันไม่ได้ดีครับ ซึ่งมันไม่ได้ดีเลยมันน่าเบื่อมากสำหรับผม โดยที่เรไซโต้นะครับผมก็ได้ฟัง อ่าหลายๆคนเล่ามาว่าแกปล้ำเดี่ยวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นแหละ เออแกปล้ำเหมือนแบบคนตัวใหญ่ยุคก่อนๆนะ แบบว่ามันผมว่ามันไม่ค่อยมีอะไรหวือหวา ก็ดูทื่อๆ ไม่ค่อยมีอะไรมากครับ แมตช์นี้ก็จบด้วยที่ริวกิฮอนดะใส่ lariat กดนับสามชนะไปนะครับ ได้สองแต้มนะครับ แมตช์ที่สองนะครับ เป็นของบล็อก B นะครับ ยูมะอันไซนะครับ เจอกันกับโฮคุโตะโอโมรินะครับ ซึ่งนะครับแมตช์นี้ไม่มีอะไรเลยครับ แมตช์แค่หนึ่งนาทีนะครับ จบด้วยการที่โยมะอันไซนะครับ สามารถใส่ small package นะครับ รวบกดโฮคุโตะโอโมรินะครับ แล้วก็ชนะไปได้นะครับภายในหนึ่งนาที ซึ่งน่าจะเรียกว่าแมตช์ squash match หรืออะไรสักอย่างเนี่ยไม่มีอะไรเลยครับ ก็ข้ามๆไปแล้วกัน โยมะอันไซคว้าสองแต้มครับผม มาถึงคู่ที่สามนะครับ เรียกว่าได้ว่าเป็นคู่ขโมยซีนของวันนี้เลยนะครับไมตี้เวคคิโอครับ เจอกับเอเกิลบลังค์จากที่สองแมตช์แรกนะครับ ผมแทบจะหลับอยู่แล้วนะครับ ก็คู่นี้ครับมาถึงก็ทำให้ผมตื่นขึ้นมาอีกครั้งครับ ด้วยความที่pace การปล้ำนะครับ speed การปล้ำของแมตช์นี้ถือว่าเร็วมากเลยครับ ท่าต่อท่า move by move เลยนะครับ มาพูดกันถึงไมค์ดีกันบ้างนะครับ ก็คือแกเนี่ยตัวใหญ่ เออ แต่ว่าแกใส่ท่า high fly ได้แบบ โอ้โห เร็วมาก ท่าพละกำลังก็ดีมากๆเลยนะครับ ถ้าใครนึกไม่ออกครับให้นึกถึงตอนที่เป็น Brock Lesnar นะครับ ในปี สองพันสอง นะครับ ที่แบบว่าเร็วๆหน่อยใส่ท่าโหดๆอะไรประมาณนั้นครับ คล้ายๆกันเลย โดยที่คู่ต่อสู้ของเขาก็ทำได้ดีเช่นกันนะครับ ก็คอยแก้ท่ากันไปกันมาอยู่เรื่อยนะครับ จนที่สุดท้ายแล้วนะครับ เป็นไมค์ดีนะครับ ที่เอาชนะไปได้ด้วยท่า Shooting Star Press นะครับ ซึ่งมันจะแปลกกว่าแมตช์อื่นๆของ All Japan อยู่แล้วนะครับ คือคู่อื่นนะครับ มันปล้ำกันช้ากว่าจะบิวกันเสร็จกว่าจะถึงจุดไคลแม็กซ์นะครับ ก็ใช้เวลานานอยู่พอสมควร แต่ว่าคู่นี้นะครับ เป็นการปล้ำในแมตช์ที่รวดเร็วนะครับ เข้ามาถึงเปิดใส่ท่า move by move อะไรประมาณนี้นะครับ มันก็เลยทำให้แมตช์นะครับสนุกและน่าตื่นเต้นนะครับผม คู่ที่สี่นะครับ ก็เป็นคู่ของยูมะอาโอยากิเจอกับมาโดกะคิกุตะนะครับ จาก B Block เช่นเคยนะครับ โดยที่คู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้งอดีตแชมป์ของ Dragon Gate นะครับ แล้วก็แชมป์ Triple Crown คนก่อนนะครับ อย่างยูมะอาโอยากิ ซึ่งคู่นี้ก็อาจจะติดเล่นกันบ้างตามนิสัยยูมะอาโอยากินะครับที่ชอบทำตัวเกรียนๆนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามาโดกะเนี่ยกิมมิกแกเกรียนหรือเปล่าผมไม่ได้ดู Dragon Gate แต่ว่าทั้งสองคนเนี่ยแม่งเกรียนกันจริงๆเลยครับ ก็มันจะมีspot ที่แบบว่าหันก้นใส่กันอะไรอย่างเงี้ยมาโชว์ก้นกัน แล้วก็แบบมีจิ้มอ่ะเออ จิ้มก้นกันอะไรอย่างเงี้ยผมก็เออแม่งก็เกรียนดีนะแต่ว่าแมตช์นี้ก็เปิดมาก็เร็วอยู่นะครับ ไม่ได้ช้าแบบว่าคู่อื่นๆเนาะซึ่งมันก็สนุกครับพอดูได้ครับกลางๆ สุดท้ายแล้วเนี่ยครับเป็นมาโดกะคิกุตะนะครับใส่ Rolling Lariat นะครับกดชนะ สาม คว้า สอง แต้มไปได้นะครับผม คู่ต่อไปนะครับก็จะเป็น tag team เนาะ tag team สิบ คนนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับเป็นการนำมาเจอกัน preview กันก่อนที่ทั้งสองนักมวยปล้ำจะสู้กันนะครับ ก็สุดท้ายนะครับเป็น ไซออนนะครับสามารถใส่ spear กับอาชิโนะครับกดนับ สาม พาทีมชนะไปได้นะครับ คู่ที่ หก นะครับมาเป็น A Block กันบ้างนะครับเดวี่บอยสมิธจูเนียร์นะครับอดีตแชมป์โลก Triple Crown นะ เจอกันกับทาคาชิโยชิดะนะครับ แมตช์นี้ก็ พูดตามตรงก็น่าเบื่อครับผมดูไปง่วงไปไม่มีอะไรเลยครับ จบด้วยที่ เดวี่บอยสมิธเนี่ยครับใส่ diving headbutt กดนับ สาม ชนะไปได้ครับผม มาถึงรองคู่เอกกันแล้วครับกับ semi-final นะครับ จุนไซโต้ครับปะทะกับเคนโกะมาชิโมะนะครับ ซึ่งคู่นี้นะครับก็ถือว่าอัดหนักกันพอสมควรเลยนะครับ มีการ work แขนของจุนด้วยนะครับ กับทั้งดึงไอ้เนี่ยดึงเบาะข้างล่างเวทีนะครับแล้วก็เอาแขนจุนเนี่ยมาอัดไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ work แขนจุนไปเรื่อยๆ แต่ว่าด้วยความสปิริตความเป็นแชมป์ Triple Crown นะครับ สุดท้ายแล้วจุนก็สามารถชนะไปได้นะครับด้วยท่า Dying Light นะครับ กดนับ สาม คว้า สอง แต้มมาครองได้นะครับ แบบนี้ก็ถือว่าสนุกครับ มากันถึงคู่เอกแล้วนะครับกับฮิเดกิซูซูกินะครับปะทะกับเคนโตะมิยาฮาระนะครับ ซึ่งคู่นี้ผมบอกเลยว่าสนุกมากนะครับ ผมให้ประมาณ สี่จุดสองห้า คะแนนเลยนะครับสำหรับผมนะ โดยตัวแมตช์นะครับก็ทีแรกผมก็คิดว่าเคนโตะมิยาฮาระกับซูซูกิเนี่ยอาจจะสูสีกันครับแต่เปล่าเลยครับซูซูกินะครับเป็นคนที่คุมเกมตลอดทั้งแมตช์ใช่แล้วครับคุมเกมตลอดทั้งแมตช์คือไม่ว่าเคนโตะมิยาฮาระเนี่ยครับแกจะใส่ท่าอะไรคืนหรือว่าแก้ท่าอะไรคืนแกจะโดนซูซูกิจับล็อกตลอดเลย ในช่วงแรกเนี่ยเคนโตะมิยาฮาระแกก็ไปล็อกสู้แล้วล็อกสู้แพ้เออแกก็เลยเปลี่ยนวิธีสู้บ้างนะครับ ตามสไตล์เคนโตะมิยาฮาระเนาะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ยังสู้ซูซูกิไม่ได้เออทำยังไงก็สู้ไม่ได้เลยครับโดนยำตลอดแมตช์พยายามแก้แล้วแก้อีกก็ยังโดนแก้ทางซูซูกินะครับได้ใส่ท่า Double Arm Suplex นะครับกดนับ สาม ครับ ปิดรายการไปอย่างสวยงามนะครับ นี่ก็เป็น Champion Carnival ครั้งแรกของผมด้วยนะครับ ที่ได้ดูสดๆนะ โดยรวมนะครับก็เป็นวันแรกที่ดีใช้ได้เลยครับ ผมให้ประมาณ เจ็ด เต็ม สิบ คะแนนแล้วกันสำหรับวันแรกนะ ก็เดี๋ยวมารอติดตามในวันเสาร์นี้ครับ วันที่ สิบสอง นะครับจะมีอีกนะครับเป็นการถ่ายทอดสด ถ้าใครอยากจะลองดูก็สามารถสมัครสมาชิกได้ผ่าน All Japan ที วี นะครับในราคาเพียงแค่ เก้าร้อย เยนนะครับหรือประมาณ สองร้อยสิบ บาทนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับค่าเงินนะตอนนั้นด้วยเนาะยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมก็จะพยายามมาทำคลิปอยู่เรื่อยๆนะครับ มีอะไรผิดพลาดก็สามารถติชมมาได้นะครับ เพื่อที่ผมจะได้ทำคลิปได้ดีขึ้นกว่านี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ